ข้าไม่นึกเลยว่าจันทีจะคับแค้นเคืองใจข้าถึงเพียงนี้ถึงกับบอกให้พระบิดายกทัพมาตีเมืองข้า ข้าว่า ข้าจะไปเยี่ยมแม่นางมัทนาเขาหน่อยตอนนี้นางไม่สบายเจ้าจะไปกับข้าไหมสุภา
ไปพระเจ้าค่ะ
รีบเดินทางดีกว่าไม่ทันการ
ก็ดีแล้วแล้วข่าวการสงครามเป็นยังไงบ้าง พระราชบิดาก็ยกทัพไปโจมตีทัพของพระสวามีเพคะ แต่ทัพของสวามีก็ต้านอยู่ได้เรื่อยๆเพคะ
บัดนี้ ยาแห่งนี้แล้วเพคะ เห็นทีจะเป็นองค์เหนือหัวไชยเสนแน่แล้วเพคะ
รีบทำเถอะแม่หมอ
เร็วๆสิแม่หมอเดี๋ยวมันก็มากันหมดหรอก
โอ้ โอ้
เฮ้ยอันนี้มันนะมันใครวะ
แกเป็นใคร มาจากไหน ไม่รู้เหรอที่นี่เป็นสวนหลวง
พระเหสีมัทนาเป็นคนใต้ข้ามา
จริงว่าแกที่นี่
พระอาญามีคนเกล้าเป็นจริงเพคะ
เจ้าสองคนในย่ามของแม่พามเข้าดูซิว่ามันมีอะไร
อย่า
ฮะ
อย่านะนี่มันตุ๊กตาทอง
ตุ๊กตาทองพระเจ้าค่ะ นี่เจ้าทำของใส่ผู้ใดกันเจ้าจงบอกข้ามานะ
พระนางมัทนาให้ข้ามาทำของใส่สุภางและพอไม้ต่อพระองค์พระเจ้าค่ะ
ฮะ จริงเหรอ
จริงสิ
แน่นะ
แน่สิ
เจ้ามันร้ายกาจมาก
ฉันได้เจ้าจึงมุสาเช่นนี้ ผู้ใดสั่งเจ้ามาหรือข้ารับใช้องค์เหนือหัวด้วยความจงรักภักดีและอีกอย่างพระนางมัทนาก็ส่งทัพมาเข้าฝั่งนี้เหตุใดเจ้าจึงใส่ความเช่นนี้
อุเมสุภาตัวมึงนี่ช่างเจรจาสาไถ ยิ่งพูดยิ่งนัวเข้าตัวเราไปมึงจะอยู่ใหญ่หนักวัตพี เหวยนันทวัฒน์จับสุภามัดเอาไปทันทีแล้วฆ่ามันให้บรรลัยคืนนี้คนอับปรีไม่ควรอยู่นานจงเอามัทนาโฉมตูไปพร้อมกับชู้ของนางโฉมฉาย ข้าเสียด้วยไสจะได้สมหมายพอกันตายไปเคียงคู่กัน
แล้วพางเข้านี่เหรอพระเจ้าค่ะ
เอานี่มันมีความผิดมากนะ จับมันมัดมือมัดเท้า แล้วแห่แล้วเนรเทศออกจากเมืองข้าไปซะ
เจ้าค่ะ
กราบทูลเพคะเสด็จพี่ หม่อมฉันทราบมาว่าเกิดเรื่องบัดสีบัดเถลิงขึ้นภายในเมือง แหมแหมแหมมันน่าเจ็บใจนางมัทนายิ่งนัก เสด็จพี่ทั้งรักทั้งหลงเลยนะเพคะ เอาอย่างนี้ไหมเพคะ ให้หม่อมฉันกราบทูลเสด็จพ่อเรื่องที่เข้าใจผิด และให้ยกทัพกลับไปเถอะนะเพคะ
แหมจันทีเจ้านี่ช่างออกอุบาย เสียจริงนะ แต่พี่อ่ะได้ตัดสินใจลงไปแล้ว ว่าพี่อ่ะ จะเอาหัวราชาไว้มงคลฝังเจ้าไม่ได้คอยดู
อวดเก่งนี่นะแล้วหม่อมฉันจะคอยดูเพคะ
ท้าวชัยเสนพระเจ้าค่ะ มีพราหมณ์เฒ่าวิทูลมาขอพบพระเจ้าค่ะ
อ้าว
ฉันไล่เท่าไรก็ไม่ไป
แล้วมันทำไมมันไม่ไปล่ะ
คงมีเรื่องสำคัญมากพระเจ้าค่ะ
งั้นก็ให้มันเข้ามา
ตาพราหมณ์เข้ามา
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
มีเรื่องอะไรหรือถึงได้รีบร้อนมาหาข้าถึงเพียงนี้
หม่อมฉันมีความจริงจะมาทูลพระเจ้าค่ะ
ความจริงอะไรหรือ
จริงๆแล้วพระนางมัทนาไม่ได้รู้เห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย นางจันทีและนางค่อมเป็นคนจ้างหม่อมฉันมาทำเสน่ห์ใส่สุภางและนางมัทนาพระเจ้าค่ะ
ฮะ นี่เจ้าพูดจริงหรือ
จริงสิพระเจ้าค่ะ
ไม่ นะ
แน่สิพระเจ้าค่ะ
ไม่ เจ้ามาบอกข้าตอนนี้ ข้าเสียใจ มันคงไม่ทันแล้วล่ะเพราะว่าข้าได้ตัดสินใจฆ่าสองคนนั้นไปแล้วไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ ข้าอยากตาย ทำไมอ่ะ ในเมื่อสองคนนั้นตายไปแล้วข้าอยู่ไป ก็ไร้ประโยชน์
อย่าเพิ่งเสียใจพระองค์ หม่อมฉันยังไม่ได้ประหารสองคนนั้นพระเจ้าค่ะ สุภางอาสาไปออกรบตอนนี้เสียชีวิตแล้วพระเจ้าค่ะ
มัทนาล่ะ
ส่วนพระนางมัทนา ก็กระหม่อมยังไม่ได้ประหารแต่ว่าพานางไปปล่อยไว้ที่ป่าหิมพานต์พระเจ้าค่ะ
จะไปปล่อยไว้ที่ป่าเลย
พระเจ้าค่ะ
ข้าจะไปตามนางกลับมา อยู่กับข้า
ณ กลางป่าหิมวัน
ข้าแต่องค์สุเทพผู้ยิ่งใหญ่ ตอนนี้ความรักได้ทำให้ข้าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ข้าอยากจะขอวิงวอนได้โปรด ท่านจงช่วยข้าด้วย
ข้าได้ยินคำอ้อนวอนจากเจ้าแล้วข้าดีใจที่สงสารยิ่งนักมัทนา ข้าชวนเจ้ากลับไปอยู่แดนสวงสวรรค์ด้วยกันเจ้าเห็นดีหรือไม่
หม่อมฉันมีความมั่นคงในความรักนะหม่อมฉันมิอาจจะทิ้งคนที่หม่อมฉันรักไปได้ หม่อมฉันขอบพระทัยในไมตรีจิตที่พระองค์ประทานให้ แต่หม่อมฉันคงจะรับไว้ไม่ได้เลยค่ะ
มัทนาเจ้านี่แปลกนะเราชวนเจ้ากลับไปอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าด้วยกันแต่เจ้าก็ไม่ไปหรือเจ้าพอใจที่จะทนทุกข์อยู่กับความทรมานเหล่านี้เล่าในเมื่อเจ้ายังโอหังมีรักไมตรีจิตที่ดีจากข้าเจ้าก็จงเป็นดอกกุหลาบที่รอคอยความรักอย่างนี้นี่แหละเถอะ
โธ่ ทูลกระหม่อมแก้วของหม่อมฉัน มิน่าเป็นเช่นนี้เลย องค์สุเทพกับพระสวามีก็ช่างใจร้ายเสียกระไร ทำกับทูลกระหม่อมแก้วของหม่อมฉันได้ น่าสงสารเสียจริง
ฮะ เกิดเหตุอะไรขึ้น แล้วมัทนาเล่านางไปไหนเสียแล้วเหตุใดเจ้าถึงได้มานั่งเศร้าโศกอยู่ที่นี่คนเดียว
พระนางมัทนาได้อ้อนวอนแด่องค์สุเทพให้ช่วยนางได้พ้นจากความทุกข์นี้ และองค์สุเทพได้ชวนนางขึ้นไปบนชั้นฟ้าด้วยกัน แต่นางไม่ยอมไป เพราะว่ายังคงมั่นคงต่อรักของพระองค์ องค์สุเทพจึงสาปให้นางกลายเป็นดอกกุหลาบตลอดชีวิตเพคะ
ฮะ นี่เจ้าพูดจริงหรือ ไม่นะ มัทนา จะหาหญิงใดที่มีใจรักจริงเหมือนเจ้าไม่มีอีกแล้ว ข้าจะนำดอกกุหลาบนี้ไปปลูกไว้ที่วังของข้า เพื่อที่จะให้มัทนาอยู่กับข้าตลอดไป มัทนา มัทนา
มีคนพูดถึงเธอมากมาย ว่าเป็นคนร้ายอย่างนั้นอย่างนี้ ฉันเองไม่เคยพิสูจน์ซักที เพราะรู้ดีว่าไม่มีประโยชน์อะไร
ขอแค่รู้ว่าเธอดีกับฉัน ความสำคัญคงมากกว่าสิ่งไหน ฉันตัดสินเธอแล้วด้วยหัวใจ และจะไม่เปลี่ยนไปแค่คำคน พวกเราม.5/2นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณครูพลอยนะคะ ที่ให้การปรึกษาพวกเราในทุกๆเรื่องนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ช่วยกันทำงานให้ประสบความสำเร็จด้วยดี
ครับ
ขอบคุณค่ะ